ไม่มีมนุษย์คนไหนจะยกข้อมือไว้อย่างนี้ตลอดนะครับอันนี้คือผิดหลักการสรีระศาสตร์มากเด็กหลายคนครับเวลาไปซื้อสนับที่มันแบบผมเรียกว่าของเล่นดีกว่านะครับในส่วนของข้อมือเนี่ยเขาจะหักตัวพลาสติกกันกระแทกเนี่ยแทบจะเป็นมุม เก้าสิบ องศามาเลยครับลองนึกภาพเวลาเราต้องกระดกข้อมือไว้ไว้องศาแบบนี้ตลอดเวลากล้ามเนื้อตรงนี้พังหมดนะครับธรรมชาติของการกระดกข้อมือของมนุษย์เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาหรือ สามสิบ องศาประมาณนี้ดังนั้นสนับนะครับที่เราใช้เนี่ยเวลาใส่เห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะกระดกข้อมือเพียงเท่านี้เห็นไหมครับ นะ นะครับมันจะไม่ใช่ยกให้เรากระดกอยู่อย่างนี้นะมันจะทำให้คนใส่ไม่สบายเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็มีตัวฟองน้ำนะครับแล้วตัวพลาสติกก็เป็นตัวแบบอย่างดีเหนียวนะทนแรงกระแทกนะครับของคูซานี่ที่ใช้ประจำจะเป็นลักษณะครึ่งนิ้วแบบนี้นะ ส่วนตัวกันกระแทกเห็นไหมครับมันก็จะกระดกขึ้นอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเท่านั้นแหละไม่มีใครทำแบบยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับใครเจอสนับที่งองอพับแบบนี้คูซานี่แนะนำครับว่าอย่าซื้อมาใส่ หรือต่อให้เขาให้ฟรีมาได้ฟรีมาก็ไม่น่าใช้อยู่ดีครับเพราะว่าเวลาที่เราบาดเจ็บมาค่าไปกู้สุขภาพแพงกว่าค่าซื้อสนับดีๆสักชุดหนึ่งด้วยซ้ำไปครับ